สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตั้มครัวบ้านทุ่ง วันนี้ผมมานำเสนอการทำน้ำจิ้มปลาหมึกย่าง สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
มีพริกจินดา พริกขี้หนูสวน อย่างละเคิ่งขีดครับ กระเทียม 1 ขีดครับ แล้วก็มีผักชีเคิ่งขีดครับ น้ำตาลปี๊บ 3 ช้อนโต๊ะครับ เกลือ 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส 5 ช้อนชาครับ ส่วนนี้จะมีน้ำปลา 1 แก้ว แล้วก็น้ำต้มสุกเคิ่งแก้วครับ น้ำบักนาวคั้น 1 แก้วครับ แล้วก็น้ำเชื่อม 1 แก้วครับ กระเทียม พริกจินดาครับ พริกขี้หนูสวน ผักชีครับ น้ำตาลปี๊บครับ เกลือป่นครับ ผงชูรส น้ำเชื่อมครับ 1 แก้วนะครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาครับ ปลา 1 แก้ว เทลงไปเลยครับ น้ำมะนาว 1 แก้วครับ น้ำเปล่าครึ่งแก้วครับ เริ่มปั่นเลยครับ
เคล็ดลับสำหรับผมนะครับ ผมจะปั่นใหม่ซุมื้อ เพื่อจะได้ความใหม่ สด ความหอมของน้ำจิ้มครับผม
ครับ ทีนี้เฮาก็ซิมครับ บัดนี้ครับพี่น้อง ซิมน้ำจิ้มเฮานี่ล่ะครับ มันนัวมันแซ่บพอดีบ่ คันมันจางก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม คันมักเปรี้ยวมักหวานก็ใส่เพิ่มเติมครับ หวานพอดี แซ่บ เผ็ด นัว นี่ครับ สูตร 1 ลิตรเด้อครับเด้อ 1 ลิตรกว่าแล้วครับ เบิ่งครับ สูตรเข้มข้นครับ เผ็ด เผ็ดพริกขี้หนูสวน ตกแต่งด้วยผักชีครับผม ผักชี ชีโรยหน้าเฮา โรยหน้า ตักฟองเขียวออกก่อนครับ ถ้าเฮาสิเฮ็ดไปขาย ขายปลาหมึกนะครับ เฮาต้องตักฟองเขียวออกก่อน
สำหรับสูตรส่วนผสมทั้งหมด ผมจะลงไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ